โดยเฉพาะเรื่องการสวดสาธยาย นะการทรงจำการสวดสาธยายให้แม่นยำให้ถูกต้องไม่ให้อักขระมันวิบัติเพราะว่าพอพอเราเรียนไป มันไปเริ่มต้นที่ วจีวิภาคก็คือไปท่องกันที่ปุริโสปุริสาเลยแล้วก็ย้อนกลับมาเรียนพวก เขาเรียกว่าเป็นสมัญญาพิธานสนธิอะไรพวกเนี้ย แท้ที่จริงสมัญญาพิธานสนธิมันเป็นเรื่องราวของการออกเสียงการอ่านอักขระ มันเหมือนเราอ่านกอไก่ขอไข่ให้มันถูกให้มันชัดอย่างนั้นน่ะ ที่กล่าวก็เพราะว่า ช่วงหลังๆมาพอได้ยินได้ฟังการสวดสาธยาย อักขระมันวิบัติมันเพี้ยนไปเยอะเราไปฟังเลยบางทีตั้งนะโมก็เป็นนาโมไป ได้ยินไหมนาโมตาซาเลยมันกลายเป็น มันอะก็ไม่ได้เป็นอะอีก็ไม่ได้เป็นอีอูก็ไม่ได้เป็นอูอูก็ไม่ได้เป็นอู คือมันเพี้ยนไปหมดอะนะพอพึ่งเป็น พอพานเป็นพอพึ่ง อะไรอย่างเงี้ย สระอะเป็นสระอาเราไปฟังบางทีตั้งนะโมก็ก็เคลื่อนไปหมดอะ ไปฟังเป็นนาโมตาซาไปอย่างนั้น คือการที่ จะให้มันถูกต้องเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูเรื่องของสมัญญาพิธาน นะ ว่าด้วยเรื่องของ เอ่อ เบื้องต้นมาเลยอะนะ กะกะคะคะงะจะจะชัชยะอะไรประมาณนั้น มันต้องย้อนกลับไปแล้วก็ไปออกอักขระให้ชัดเจนมันเอามาใช้ในการสวด คือนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ย เราจะสวดตามๆกันมาโดยที่ไม่ได้ย้อนกลับไปดูต้นฉบับ ก็เลยทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนผิดเพี้ยน ตามที่ตามที่ฟังนะ น้อยคนมาก โดยเฉพาะภิกษุสามเณร ร้อยคนเนี่ยที่จะยะถาถูกเนี่ย สิบคนก็ถือว่าเก่งแล้วนะ ส่วนใหญ่ถ้าเอาอักขระมาจับกันจริงๆเนี่ยยะถาผิดกันเกือบทุกทุกรูปเลยนะ มันไปผิดนะเอาขอไข่เป็นคอควายบ้างเอาสระอะเป็นสระอาบ้างนะพวกยะถาวาลีวาหาอะไรอย่างเงี้ยที่จริงมันไม่ใช่มันมันต้องไปดูต้นขั้วต้นขั้วจริงๆเลย ยะถาวารินะวาริไม่ใช่วารีแต่บางทีก็ไปจำเอาภาษาไทยมาผสมปนเปก็มี นะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งก็อันนี้ ฝากนักเรียนบาลีเห็นว่าได้เป็นแชมป์กันไงอยากให้ย้อนกลับมา เอาความถูกต้องเรื่องการสวดอักขระให้มันชัดเจน เพราะบาลีมันเป็นเสียงที่ชัดเสียงที่แท้ มันไม่มีเสียงเทียมมันต้องเอาอักขระให้มันชัดเจนลงไป คราวนี้พอสวดเพี้ยน บางพวกก็ มันเหมือนสวดไม่มีสติอ่ะ ที่เขาเรียกว่าสวดแบบถั่วงา นะคนอื่นเขาสวดอะไรก็ถั่วงาถั่วงาตามไปอันนี้มันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะ ดังนั้นก็ฝากฝัง รุ่นหลังๆน้องๆย้อนกลับมาดู อันนี้สำหรับภิกษุสามเณรนะ ส่วนว่าคณะญาติโยมที่เป็นบาลีศึกษาก็ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็ทรงจำอย่าลืมพากันทรงจำนำเอาสิ่งที่มันถูกต้องย้อนกลับมา ไม่ใช่ว่าทำตามๆกันไปสืบๆกันไป อนาคตมันจะเคลื่อนไปหมดอักขระมันจะวิบัติไปหมดภวตุสัพก็เป็นภวตุสาพมังคาลังเป็นคลังนะ ละขันตุสัพพเทวตาก็เป็นเป็นสาบสับก็เป็นสาบอะไรเงี้ย ไปฟังดูมันจะเป็นมันจะเคลื่อนไปเรื่อยๆนะ มันก็ยืดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง อักขระมันวิบัติไปเหมือนเวลาเราพูดภาษาไทยนะลองสังเกตดู สวัสดีก็คือสวัสดีไม่ใช่สวัสดีครับอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้ว <laughs> บาลีก็เหมือนกันนะอันนี้ก็เห็นว่าเป็นฉลองแชมป์นะเนี่ยก็เลยพูดให้ฟังหน่อยว่าอยากให้ย้อนกลับมา โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่สอนสามเณร นะต้องต้องฝึกให้ท่านออกอักขระกันให้ถูกต้องตั้งแต่แรกๆนะอะคืออะอีคืออีอีคืออีอูคืออูอูคืออูอะไรประมาณนั้น หรือจะเป็นเรื่องของอักษรออกเสียงที่เป็นสิถินธนิตอะไรสิถินคือเสียง เสียงนุ่มธนิตเสียงแข็งอะไรอย่างเงี้ย โคสะเสียงก้องอโคสะเสียงไม่ก้อง หรือจะเป็นเรื่องของ คลุเสียงหนักละหุเสียงเบามันเป็นลักษณะมันมีตัวบ่งบอกไว้หมดอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครสนใจย้อนกลับเอามาใช้เท่านั้นเอง